ในเรื่องรลวต่อไปนี้แมนข้าพะเจ้าจะนำเอาสาระหนังหูและความหมู้อกโตโมาฝากคุกทุกทานว่าจะมีเรื่องใดๆนั้นให้ทุกฐานอับสมและอับฟังไปพร้อมๆกันเลยในก่อนจะรับสมงและอับฟังฝากทุกฐานกดไลค์กดติดตาม2องสาระหนังหูไว้เพื่อจะบรได้พาดคลิปดีๆและ ตารักเหนาหูดีๆตาความแล้วให้ทุกท่านอับชมและอับฟังพร้อมพร้อมกันเลย1เกาะโอคุโนสิมะเป็นเกาะขนาดน้อยที่อยู่ในประเทศญี่ปุน่นที่ได้รับสาญาว่าเป็นเกาะกระต่ายเพราะว่าปชาะสกะรส่วนใหญ่ของบอน,นี้นั่นก็คือกระต่าย ว่ากันว่าในศัตวรรัตี่1940ีสมีเด็กน้อยที่เอากระตายมาปล่อยไว้ในเกาะนี้จนถึงในปัจจุบันนี้มันได้ออกลูกออกหลานมาจนเต็มเกาะเลยสองสามสามรถได้ยินขึ้นเสียงผ่านหูและตีน ด้วยแผนไขมันอันพิเศษบริเวณฟาตีนของพวกมันเหตุให้พวกมันสามารถยินคืนเสียงที่ดังออกมาในระดับต่ำวกว่าที่มนุษย์ยินห่างไกลถึงหลายกิโลเมตรสิร่งนี้ส่วยเตือนภัยให้มันหู้ถึงอันตรายที่ไกลออกไปเซนน้ำท่วมหรือซากที่เป็นศัตรูกับมันนั่นเอง สาวานบสสามารถนน้ำออกจอากดังที่อยู่ถึงดันหัวออกพอวานถามันเฮ็ดแบบนั้นมันจะเฮ็ดหายวานจมน้ำแต่เพราะสิ่งที่มันขนออกมานั้นโบเมนน้ำแต่เป็นอากาศที่มันหายใจในเมื่อมันขึ้นสู่ผิวน้ำและเขาอย่าลืมว่าวานโบเมนปลาแต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง ตากแตนเป็นสัตว์แต่ด้ึกกำบันที่กำเนิดมาด้นกว่าตนยาโดยมันมีวิวัฒนาการมาแล้วขาวข,าวขาวกว่า250ล้านปีหาความแข็งแรงของแล้วเพเรกินสัตว์ที่ไว้ที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ท้งหมดที่สาม,มารถบินได้ไวถึง3 9 0กิโลเมตรต่อสั่วโมง 6. จีนเป็นเจ้าของหมีแพนด้าเกือบทุกโตเทั่งโลกใบนี้พวกเขาปล่อยให้เศรหมีแพนด้าที่คิดเป็นเงินสูงถึง1ล้านเหรียญต่อปี เจ็นี่แมนหูห่างหน้าตาของหมดที่เบิ่งผ่านกองตุรทั์แปดยาจจำเป็นต้องคลิกเมาส์ถึงสิบล้านเถื่อเพื่ออผาผานใดหนึ่งแคลอรี่เก้า นี่แมนภาพถ่ายของพื้นตีนของตัวกับแกเอ็นภาพนี้แล้วเฮาก็คงจะเข้าใจแล้วว่าเป็นยังกับแกจึงสามารถไต่แก้แวแหวนหรือกำแพงได้ซีฟแลงสีฟันแมนถือคนคิดขึ้นค้างทำอิดในประเทศยีนเมื่อปีคอสอ 1>, 1 4 9 8 11นี่แปนภาพถ่ายการเปรียบเทียบดวงตาของแมวในเวลากลางเว้นและกลางคืน12ตูไปษณีที่อยู่เลึกที่สุดในโลกตั้งอยู่อ่าวซูซามิในประเทศญี่ปุ่น มันตังอยู่ใต้น้ำเลิกลงไปถึง10บเมตรสิ 13. ถ้าหากทานอยากงูว่าเพชรแท้หรือเพชรปลอมให้พวกทานหายใจใส่เพชรน,นั้นถ้าหากเพชรปลอมเพชรน,นั้นจะเป็นสีมัวมัวหลงถ้าเพชรแท้มันจะใสอยู่คือเก่า